หลายวันมานี้สื่อเขมรได้เผยแพร่ข่าวใหญ่ ขู่ไปถึงรัฐบาลสวีเดนว่า หากยังคงเดินหน้าขายเครื่องบินขับไล่กริพเพนไทยต่อไป ชื่อเสียงของสวีเดน ในฐานะประเทศผู้ยืนหยัดด้านสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย จะต้องด่างพร้อย แต่คำถามสำคัญคือ สวีเดนจะเห็นค่าของคำขู่นี้จริงหรือไม่ เพราะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างสวีเดนกับเขมรไม่ได้สวยหรูอย่างที่เขมรอยากให้คนเชื่อ ตรงกันข้าม สวีเดนคือชาติแรกในโลกที่ตัดสินใจปิดสถานทูตตัวเองในพนมเปญ เหลือไว้เพียงกงสุลเพื่อดูแลคนสวีเดนชั่วคราวเท่านั้น สาเหตุไม่ได้มาจากการเมืองระหว่างประเทศ แต่เกิดจากเงินทุกยูโรที่สวีเดนส่งเข้ามาช่วยเหลือเขมร ทั้งทุนสนับสนุน ทั้งโครงการพัฒนาบุคลากร รวมถึงทุนการศึกษา กลับถูกรัฐบาลฮุนเซนใช้ผิดวัตถุประสงค์ และแทบทุกโครงการที่สวีเดนทุ่มงบประมาณ สุดท้ายก็ประเมินผลออกมาเป็นล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้แต่ธุรกิจระดับโลกอย่างไอเกียที่ลงทุนไปมหาศาล ทั้งโรงงาน ทั้งศูนย์สินค้า หวังสร้างงานและตลาดเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์ในเขมร กลับถูกทางการกดดันอย่างเงียบๆ ปล่อยให้สินค้าจีนทะลักเข้ามาด้วยภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไอเกียต้องจ่ายทั้งภาษีนำเข้า ภาษีมูลค่าเพิ่ม และค่าใช้จ่ายอื่นๆ แทบทุกทาง นี่คือการผลักนักลงทุนออกไปอย่างชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฝ่ายค้านในรัฐสภาสวีเดน ออกมาโจมตีรัฐบาลตัวเองว่า สูญเสียทั้งเงิน ทั้งโอกาส และเวลาไปกับเขมร จนในที่สุดสวีเดนต้องขายทรัพย์สินทุกอย่างในพนมเปญทิ้ง และย้ายเจ้าหน้าที่การทูตกลับสต็อกโฮล์ม เหลือเพียงทีมเล็กๆที่ประจำการอยู่กรุงเทพแทน และไม่เพียงเท่านั้น สวีเดนยังนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมสหภาพยุโรป หรือ EU ผลที่ตามมาคือ หลายชาติยุโรปเริ่มหันมาทบทวนความสัมพันธ์กับเขมร ทั้งเยอรมนี เดนมาร์ก เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก ฟินแลนด์ และออสเตรีย หลายโครงการถูกชะลอ และบางโครงการถึงขั้นยกเลิกถาวร ดังนั้น เมื่อเขมรขู่สวีเดนว่า หากยังขายกริพเพนให้ไทยต่อไป จะทำให้ชื่อเสียงมัวหมอง คำถามก็คือ สวีเดนจะเกรงกลัวหรือไม่ หรือในสายตาของสวีเดน คำขู่นี้อาจไม่มีน้ำหนักใดๆเลยเพราะ พวกเขาเคยเผชิญกับบทเรียนตรงหน้า และเจ็บจริงมาแล้วกับเขมร บางทีคำขู่นี้อาจไม่ได้สะท้อนถึงสวีเดนเลย แต่สะท้อนถึงความโดดเดี่ยวที่เขมรกำลังเผชิญอยู่ต่างหาก ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกมุมมองที่ซ่อนอยู่หลังข่าว กับช่อง xStoriesTeller